สวัสดีค่ะ วันนี้มาปลูก พาวิเวียนมาปลูกมันสไตล์คนขี้เกียจกันนะคะ <laughs> ไปดูกัน เขาปลูกกันยังไง อันซื้อมันมา อันสิเฮ็ดกับข้าวนั่นแหละ อันถิ่มไว้โดน 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ กินบ่ทัน งอกขึ้นมา ก็เลยอันพอดีหิมะละลายก็เลยขุดดินข้างบ้าน ปลูกแม่มันเลย เอาโอ้ย คุณนาย Går det bra, Vivi?
Ja.
โยนโยนไปโลดเกิดคือเก่านั่นล่ะ อันนี้ปลูกสไตล์คนขี้คร้านน่ะนะ คันคนหมั่นเขาก็สิหั่น เขาก็สิตัดออก จั่งหัวนี่เนาะ มันสิได้อยู่สองต้น อันนี้โยนวิเวียนให้วิเวียนเอาใส่ไปทั้งหัวเลย ขี้คร้านตัด มันหลายโพดน่ะนะ ดีกว่าสิเอาไปถิ่ม เอามาโยนลงข้างบ้านดีกว่า บ่ได้ดูแลหยัง บ่ได้รดน้ำบ่ได้หยังเลย คือแบบ อันใส่ไปจั่งซี้ก็คือจั่งปลูกข้าวบ้านเรานั่นล่ะเนาะ ใส่ไป แล้วก็รอน้ำรอฝน เดี๋ยวมันก็ใหญ่ของมันเอง ดินอันมันงามอยู่ดินดำ พอแล้วล่ะลูก พอแล้วดีแล้วแกเทไปเลยลูก พอละมาม่าขี้เกียจทำละโอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>